น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสับตะไคร้ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่น้องมานี่ค่ะพี่น้องจ้าจะพามาปอกสับปะรดภูแลเนาะค่ะเนาะพอดีไปเฮ็ดโรงทานเราไอ้เพื่อนโรงทานข้างๆเพิ่นให้มาสามลูกค่ะพี่น้องจ้าก็เลยให้พี่สาวพอน้องวุ้นไปหนึ่งลูกเหลือสองลูกแม่น้องวุ้นจะมาปอกแช่ตู้เย็นให้เพื่อนๆกินด้วยกันเลยนะคะสิมาพาเฮ็ดวิธีปอกสับปะรดเฮ็ดจังไดจังปอกสวยปอกงามน่ากินเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือปอกสับปะรดกับแม่น้องวุ้นกันเลยจ้า มาค่ะ การปอกสับปะรดง่ายๆเลยค่ะ ตัดหัวตัดตัดท้ายตรงตรงยอดมันตรงใบมันนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้เลยนะคะ พี่น้องจ๋าพอเราตัดท้ายออกเราก็ได้แบบนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าดึงใบใบที่อยู่น้ำกาลมันออกก้านอย่าเพิ่งตัดนะคะ ก้านเราจะเอาไว้จับด้วยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ตั้งลงแบบนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าแล้วก็เกี่ยนขางมันออกเลยค่ะ สุกฉ่ำมากเลยค่ะ พี่น้องจ๋านี่ค่ะ ต้องมีดต้องมีดของเฮาต้องคมอีหลีนะคะพี่น้องมันจังสิปอกออกมาได้สวยค่ะ เหลืองสุกน่าจะหวานมากเลยล่ะค่ะพี่น้องจ๋าพอดีเพิ่นให้เฮามาเนาะ แลกเปลี่ยนลงท่านกันนะคะเพิ่นเพิ่นลงท่านข้างๆเฮาเพิ่นให้สามหน่วยค่ะนี่ค่ะ ได้แบบนี้เกลี่ยนแบบนี้ค่ะ มีดต้องคมนะคะ พี่น้องถ้ามีดไม่คมนะมันจะทำให้มันไม่สวย ต้องไงเล่มเล่มเปียกมันเนาะค่ะเนาะนี่ หลายคนอาจจะนี่แต่เคยซื้อกินยังบ่เคยยังบ่เคยปอกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่น้องวุ้นก็เลยมาสาธิตวิธีปอกให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ ทางนี้เขาก็เกลี่ยนแบบนี้ค่ะ ตรงตรงกวนมันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะปึ๊บนานค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะพี่น้องจ้าเขากะสิเลาะตามาเลยค่ะพี่น้องวันนี้ ทำให้มันกลมสวยนะคะตกแต่งให้มันสวยเนาะ นี่ค่ะหลังจากที่เฮาอันนั้นได้แบบนี้แล้วก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะเมนูสิเฮ็ดหน่วยที่สองเลยค่ะเด้อเฮาจังสิเลาะตาที่เดียวเลยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะเอาหน่วยที่สองมาเลยอันนี้เอาไว้ก่อนนี่ค่ะตัดตัดท้ายเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะเป็นตะวันพี่น้องฉ่ำมากเลยค่ะตัดท้ายแล้วก็ดึงใบตรงนี้ออกค่ะพี่น้อง ต้องเหลือต้องเหลือขวนมันไว้ถ้าจับเด้อค่ะคันว่ามีขวนมันสิบ่มีแนวจับดิแล้วก็ แบบนี้ค่ะ เฮ็ดง่ายอยู่ดอกค่ะพี่น้องจ๋าถ้ามีดเราคมมันจะทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะได้แบบนี้เราก็ เกี่ยนคือเก่าค่ะนี่ตกแต่งให้มันสวยงามค่ะ ลูกนี้สิว่าฉ่ำเท่าลูกแรกเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากับหวานคือเก่าค่ะมันเป็นสับปะรดภูแลลูกเล็กเนาะพี่น้อง เพิ่นว่าดอกว่าว่าลูกไอ้สับปะรด ภูแลนี่ค่ะเราก็เกียนออกเปียกสีเขียวมันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตรงขวนมันก็เฮ็ดคือกันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อย่าให้อย่าให้ขวนขาดเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะพี่น้องจ๋าถ้าขวนมันขาดเฮาสิบ่มีแนวจับดิ เฮาสิบ่มีแนวจับมันสิเฮ็ดยาก นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋า ตกแต่งให้มันกลมมันสวยค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะตากันเลยค่ะพี่น้อง ตรงไหนมีเศษไอ้นั่นก็หมุนนี่ค่ะก็จะได้สองลูกแบบนี้นะคะลูกนี้บ่ค่อยฉ่ำไปไหนแต่ว่าลูกนี้ฉ่ำเนาะค่ะเนาะมาค่ะวันนี้เราจะมาลงมือแกะตากันเลยค่ะพี่น้อง มาค่ะเราจะเริ่มเอาตามันออกเข้าตรงเบื้องไล่ด้วยค่ะว่าว่าสับปะรดของเฮาตามันไปทางไหนเนาะค่ะเนาะนี่เราก็ตัดลงแบบนี้เลยค่ะ มันสิมีลายของมันเส้นวนของมันอยู่หรอกค่ะนี่ตัดแบบนี้เลยค่ะ ถ้าว่าเป็นไปตามลายมันกะบ่สวยอีกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ต้องเบิ่งลายตามันดีๆนี่ มันสิมีเป็นร่องของมันอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่น้องอุ่นกะเคยเป็นแม่ค้าผลไม้เก่าอยู่ดิ <laughs> เก่งไปแล้วพี่น้อง ตะกี้ขายอยู่ภูเก็ตไปแล้วพี่น้องขายผลไม้ส้มตำเนาะนี่ค่ะ นี่เห็นป่ะคะมันก็จะเป็นลายแบบนี้มันก็จะสวยค่ะถ้าบ่เฮ็ดตามลายมันมันบ่สวยบอกถึงว่าถ้าบ่เฮ็ดตามลายมันได้บ่ได้คือกันค่ะแต่ว่ามันไม่สวยแล้วมันทำให้ดูไม่น่าทานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ต้องทำให้ให้ตามลายตาของมันมันสิมี ร่องของมันอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นป่ะคะพี่น้องมันก็จะออกมาสวยแบบนี้เนาะค่ะเนาะ มีดแม่น้องวุ่นกับบ่คมปานใด ต้องดูลายนะคะถ้าไม่ถ้าว่าเฮ็ดตามลายนะบ่สวยบ่เป็นตาแซ่บอีกที่พี่น้อง นี่ นี่ค่ะพี่น้องจ้า เสร็จแล้วหนึ่งลูกค่ะ เนี่ยค่ะเห็นป่ะจ๊ะถ้าเราทำตามลายมันมันออกมามันก็จะสวยแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ได้แล้วค่ะสำหรับสับปะรดภูแลลูกแรกค่ะ สวยป่ะค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เห็นป่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปค่ะไปทำลูกที่สองกันเลยจ้ะได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องเบิ้งไล่ตามันก่อนเด้อพี่น้องเด้อว่ามันไปทางไหนนี่ค่ะ ลูกนี้ฉ่ำมากเลยพี่น้องเป็นตะวันน้ำออกเลย นี่ค่ะ มันจะมีลายของมันอยู่นะ ต้องดูลายเพราะเป็นว่าตัดไปจังใดก็ได้ ตัดจังใดก็ได้จ้าบ่พูดถึง หรือว่าบ่เอาตาออกก็ได้ <laughs> ปอกกินเอง แต่ว่าอันนี้แม่น้องวุ้นมาสอนวิธีปอกสับปะรดเนาะ ก็ต้องเฮ็ดให้เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่ เฮ็ดง่ายค่ะ ถ้ามีดเราคมยิ่งทำง่ายนะคะ มันสิไอ้ตัดลงจัดๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกนี้ฉ่ำมาก หอมหอมนะคะ พี่น้องจ๋า สับปะรดที่ก็เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของบ้านเฮาคือกันเด้อค่ะเด้อ กินแซ่บ เจ๊อย่างเดียวย่างกินน้ำมันบ่แซ่บหวานมากเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ เห็นบ่มันก็สิสวยแบบนี้ค่ะพี่น้อง นี่ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ อีกลองเดียวพี่น้อง เวลาแม่น้องวุ้นตัดลงนี่น้ำมันออกไหลออกน้ำเลยพี่น้อง มันฉ่ำค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ลูกที่สองนะคะเนาะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะพี่น้อง ตรงไหนเอ็นมันมีไอ้โขดไอ้ที่เปลือกมันบหลอนเขาก็เล่มออก นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับสับปะรดภูแลเนาะค่ะเนาะตรงนี้ก็สิบ่ช้ำปานใดนี่ค่ะบัดนี้เขาก็สิมาบอกวิธีตัดกันเลยเด้อค่ะเด้อนี่ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะมาตัดตัดกันเลยค่ะบัดนี้ เพราะแต่เขาปอกได้แบบนี้แล้ว เราจะตัดขวนมันออกเลยพี่น้องบัดนี้นี่ หมดประโยชน์แล้วพี่น้อง ตัดทิ้งเลยบัดนี้ นี่ค่ะ ตัดทิ้งเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้สวยมากเลยนะคะ พี่น้อง ว่ามันยองกับของนี่พี่น้องมันสวย นี่ค่ะ ตัดออกแบบนี้นะคะเนาะ ก็จะได้สับปะรดแบบนี้หั่นใส่จานเสิร์ฟลุงป้าเลยค่ะพี่น้องจ้ามาค่ะนี่ค่ะ เอาลูกแรกก่อนนะคะเนาะตัดลงแบบนี้นะคะเนาะ ปึ๊บนี่เราก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะนี่ต้องได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ต้องได้แบบนี้ นี่ค่ะ โชว์เลยพี่น้องความสวยงามนี่ค่ะ ได้แบบนี้แล้วปุ๊บนี่ค่ะพี่น้องเราก็จะทำการเฮ็ดหมูนี้ค่ะพี่น้อง นี่เอาใจมันออกผ้าซี่ก็ได้นี่ค่ะผ่าเป็นลูกหนึ่งจะได้สี่ชิ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ผ่าให้เพิ่งแบบนี้ได้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยมากเลยใครจะทำสวยขนาดนี้ <laughs> บอกมวนเด้อค่ะเด้ออย่าถืออย่าซ่าแม่น้องวุ้นเด้อ นี่ค่ะ เราก็ได้สับปะรดสี่ชิ้นเป็นแปดชิ้นนะคะเนาะสองหน่วยแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาแกนมันออกเด้อค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้เปลือกมันติดเอาแกนมันออกแบบนี้เลยนะคะวิธีเอาแกนออก เฮาสิบักลงไป นี่ค่ะ ล้างมืออยู่เด้อพี่น้องนี่ค่ะ แล้วเราก็จะก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ เห็นบ่ กล่องบ่ซูมเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ค่ะพี่น้องจ้าหลังจากเอาแกนออกแล้วก็สิได้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาแกนใส่ในของมันออกค่ะ ก็จะได้สับปะรดออกมาแบบนี้จ้าพี่น้องจ้าวันนี้เราก็สิมาจัดเรียงใส่จานกันเลยค่ะสำหรับสับปะรดภูแลของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ฉ่ำมากเลยค่ะพี่น้องจ้าเรียงใส่จานเลยจ้านี่ค่ะ
นี่ค่ะ
แกนมันกะกินได้คือกันเด้อค่ะ แกนก็หวานคือกันเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็จะจะจัดเรียงใส่จานพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอานะคะเนาะวิธีปอกสับปะรดให้สวยน่าทานก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าเรียงใส่จานออกมาแล้วก็สิเฮ็ดให้สับปะรดของเฮาน่าทานค่ะ เห็นแล้วก็ชวนให้อยากกินค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แกนแกนก็กินได้คือกันเด้อค่ะเด้อผู้ลางคนเพิ่นก็มักกินแกนมันก็กรอบก็หวานคือกันค่ะพี่น้องจ๋าแม่น้องวุ้นก็จะจัดเรียงใส่จานเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จักสิเรียงไปจั่งใดจั่งสิงามพี่น้องจ๋านี่ <laughs> ฉ่ำมากเลยนะคะ อีกลูกหนึ่งไม่เท่าไหร่แต่อีกลูกหนึ่งฉ่ำมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋ากะสิได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ แกนแม่น้องวุ้นก็สิเอาใส่ไปนำอยู่ดอกจ้าเพราะว่ามันกรอบดีซิมเบิ่งแล้วอันนึงมันหวานดีเนาะค่ะเนาะก็เลยสิเอาแกนไปนำ เพราะว่ามันแฮ่งแซ่บคือกันละจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าการปอกสับปะรดเนาะค่ะเนาะลองไปเฮ็ดเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อสำหรับผู้ใดที่มีสับปะรดแต่ว่าปอกบ่เป็นหรือว่าอยากลองปอกเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ของแม่น้องวุ้นได้เด้อค่ะเด้อวิธีปอกสับปะรดให้น่าทานค่ะพี่น้องจ๋า นี่เรียงใส่จานออกมากะสวยงามน่ากินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับสับปะรดภูแลนะคะ พี่น้องจ๋านี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดเรียงออกมาแล้วนี่ค่ะ สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมาทานสับปะรดภูแลนะคะ ทานสับปะรดภูแลด้วยกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะแม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย